สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ แกงถ้วยเดียวนะคะ แกงเผ็ด เนื้อใส่มะเขือใส่ถั่วค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อเราหั่นไว้ เครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะ เครื่องแกงเผ็ด แล้วอันนี้ก็มีใบกะเพรากับพริก แล้วก็ยอดพริกเราไปเก็บที่เราปลูกไว้ แดดเป็นร้อนจัดตายหมดแล้ว นี่ค่ะ ถั่วมะเขือ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะทำแบบง่ายๆ เราใช้หม้อ อะไรอะ หม้อทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ใส่เครื่องแกงไปเลย ผสมพริกลาบไปด้วยเพื่อความเผ็ดนะคะ ผัดให้หอม ทำเหมือนแกงป่าค่ะ แต่ว่าเราใส่น้ำมันด้วย เราจะผัดเครื่องแกงให้หอม กระทะก็มีนะคะ แต่ขี้เกียจล้าง อันนี้เล็กดีค่ะ ล้างง่าย แล้วก็ใส่น้ำไปเลย เติมน้ำไปเลยนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ แกงน้ำขลุกขลิกค่ะ ใส่ผงชูรสไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาใส่นิดหน่อย เดี๋ยวมาชิมเอา พอเดือดแล้วก็ชิมรสชาติเลยค่ะ อร่อยแล้ว ใส่ผักไปได้เลยนะคะ ใส่ใบกะเพรากับใบพริกไปนะคะ แล้วก็ พริก กะเพราเราไปโดดเด็ดต้นที่เราปลูกไว้ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานมากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเผ็ดเนื้อร้อนๆเลยค่ะ น้ำข้นๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ สวัสดีค่ะ